ข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างการรับรู้สู่ชุมชนชาวร้อยเอ็ดเรื่อง ตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัย ปีใหม่สุขใจเช็ครถให้พร้อมก่อนเดินทาง กรมการขนส่งทางบกร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัย เช็ครถให้พร้อมใช้ก่อนเดินทาง ตลอดเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ประชาชนสามารถนำรถยนต์ รถจักรยานยนต์ ตรวจเช็คสภาพฟรี ยี่สิบ รายการ ณ ศูนย์บริการของภาคีเครือข่ายภาครัฐและเอกชนทั่วประเทศ รวมกว่า สองพัน แห่ง ที่มีป้ายประชาสัมพันธ์ ตรวจรถฟรี ขับขี่ปลอดภัย บริการตรวจเช็คสภาพและอุปกรณ์เบื้องต้น ยี่สิบ รายการ เช่น การตรวจระบบเบรก สภาพยาง อุปกรณ์ปัดน้ำฝน ระดับน้ำมันเครื่อง และความสกปรกของน้ำมันเครื่อง ระดับน้ำมันเบรกและน้ำมันคลัตช์ ความตึงของสายพาน แบตเตอรี่ และการทำงานของไฟส่องสว่าง ไฟสัญญาณต่างๆ เป็นต้น โดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ที่มีความห่วงใยและต้องการส่งมอบความปลอดภัยให้แก่ประชาชนมาอย่างต่อเนื่อง เช่น บริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัด บริษัท Nissan Motor ประเทศไทยจำกัด บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัด บริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด บริษัทมาสด้าเซลประเทศไทยจำกัด บริษัทไทยฮอนด้าจำกัด บริษัทยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด บริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด บริษัทบางกอกคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทเชลแห่งประเทศไทยจำกัด บริษัทบีควิกจำกัด สามารถสอบถามรายละเอียดและสาขาให้บริการกับหน่วยงานดังกล่าวได้โดยตรง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมการขนส่งทางบกโทร หนึ่งห้าแปดสี่ ด้วยความปรารถนาดีจากนายทรงพลใจกริมผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด